พิรอดค่ะ พิรอดปลอดภัยเป็นมงคลนะคะ ชิ้นนี้ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น สี่จุดศูนย์สี่ กรัมทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ เจ็ดสิบแปดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไซส์แหวน ห้าสิบ ท่านใดที่นิ้วเล็กนะคะ ฝากพิจารณาเป็นพิเศษเลยค่ะ แล้วก็จะมีคั่นด้วยเพชรแท้เหลี่ยมเกสรนะคะ เจ็ดเม็ดน้ำหนักเพชรโดยประมาณก็คือ สิบแปด ตังค่ะ ปกติเราจะเจอพิรอดคั่นพลอยแบบจะไม่มีคั่นเพชรเยอะขนาดนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการคั่นพลอย หรือไม่ก็ไม่มีพลอยมา ไม่ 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 ไม่มีเพชรมาคั่นแบบนี้นะคะ สวยงามสวย ด้านข้างก็ตัดลายนะคะ เป็นลายเกลียว ไซส์ ห้าสิบ เพชรแท้เหลี่ยมเกสร หน้ากว้างของชิ้นงานอยู่ที่ประมาณครึ่งเซนค่ะ ไซส์แหวน ห้าสิบ ไซส์แหวน ห้าสิบ คุณอยากจะได้พลอยประเภทไหนสีอะไรขึ้นหน้าก่อนก็หมุนตามความต้องการของคุณได้เลยนะคะ พิรอดปลอดภัย จะใช้เองหรือส่งต่อให้คนที่คุณรักก็เป็นมงคลต่อคุณและคนที่คุณรักทั้งสิ้นเลยค่ะ ทักได้เลยนะคะ